สหประชาชาติ ยูเอ็น เปิดเผยรายงานฉบับใหม่โดยระบุว่า 26% ของประชากรโลกไม่สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำดื่มที่สะอาดได้ ขณะที่มีคนจำนวน 46% หรือเกือบครึ่งโลก ขาดแคลนสุขอนามัยขั้นพื้นฐาน ยูเอ็น ระบุอีกว่าในช่วง 40 ปีที่ผ่านมามียอดการใช้น้ำเพิ่มขึ้นทั่วโลกราว 1% ต่อปี และคาดว่าจะยังคงเพิ่มขึ้นในอัตราเดียวกันนี้ไปจนถึงปี 2050 เนื่องจากปัจจัยจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น การพัฒนาทางสังคมและเศรษฐกิจ และรูปแบบการบริโภคที่เปลี่ยนไป ด้านนายริชาร์ด คอนเนอร์ บรรณาธิการการบริหารของรายงานดังกล่าวเปิดเผยว่า การเพิ่มขึ้นของความต้องการใช้น้ำที่แท้จริง ปรากฏที่กลุ่มของประเทศกำลังพัฒนา และระบบเศรษฐกิจของประเทศตลาดเกิดใหม่ อย่างไรก็ตามการขาดแคลนน้ำตามฤดูจะเพิ่มขึ้นในภูมิภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรน้ำในปัจจุบันเช่น แถบแอฟริกากลาง เอเชียตะวันออก และบางพื้นที่ของอเมริกาใต้ ขณะที่ปัญหาดังกล่าวจะแย่ลงในภูมิภาคที่ขาดแคลนน้ำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเช่น ในพื้นที่ตะวันออกกลางและทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกา เนื่องจากภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ นอกจากนี้ 10% ของประชากรโลกอาศัยอยู่ในประเทศที่มีปัญหาอย่างหนัก หรือประสบวิกฤตการณ์ขาดแคลนน้ำ และผู้คนมากถึง 3.5 พันล้านคนต้องใช้ชีวิตภายใต้สภาวะความเครียดจากปัญหาดังกล่าวอย่างน้อย 1 เดือนต่อปี